ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา FC ทุกคนไปตามแนวทางของป้าหอมโค้งสุดท้าย ป้าหอมคลิปแรกป้าหอมเพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันว่ามีคนมาคุ้มขายปลาให้เนาะค่ะ พอเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงแล้วเพิ่นฝันดีเนาะค่ะ ฝันว่ามีคนมามักมาชอบนะคะ ป้าหอมมั่นใจเนาะค่ะว่าเลขงวดนี้นี่เลขเพิ่นต้องเข้าคักๆแน่ๆเลย แนวทางของป้าหอมจะเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งพรนภารบกวนพี่ๆแม่ๆน้องๆทุกคนฝากกดติดตามเพจพรนภาพารวยช่องจริงให้แหน่เด้อค่ะ ทาง Facebook นะคะพรนภาก็ลงคลิปเหมือนกันเนาะค่ะ ตอนนี้ผู้ติดตามบ่ทันได้ครบ 10,000 เนาะค่ะก็รบกวนแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้พา FC มาตามโค้งสุดท้ายของป้าหอม อีก2-3มื้อเลขก็ออกแล้วป้าหอมฝันดีบ่
ฝันดีได้เงินเนาะ
ฮะ
ได้เงินหลายก็ฝันดีตั่ว
ผู้ใดเอาเงินมาให้
เงิน ธ.ก.ส. เข้าแหล้ว
โอ๊ย
<laughs> ก็ฝันดีนั่นตั่ว
เอาแท้ๆเอาแท้ๆเงินอีหยังก็ป้าหอม
เงินจำนองข้าวแหม ได้ 6-7 หมื่นพู้นมันก็ได้ฝันดีซั้นตั่ว
โอ้ เอาป้าหอม
ฝันว่าผู้บ่าวหนังมันผู้บ่าวมามักพู้นแหล้ว
ป้าหอมได้ข้าวหลายตันปานนั้นบ่
จักแหล้วนาก็6ไร่หนึ่งเดะเขาเบิ่งเล้าแหมนางเล้าใหญ่เขาให้ตั้งว่า8ตัน
เอาบัดห่าเหล้าเปล่านั่นเด้บ่มีข้าวนั่นเด้
เออ เขาบ่ขึ้นเบิ่งเล้าเลย
บ่ขึ้นเบิ่งเหล้าเลยแม่นี่ข่อยบ่ตัดเด้อนี่พี่น้อง
บ่ <laughs>
อ้าว
ยังว่า
เบิ่งเหล้าเหล้าใหญ่ก็ให้เลยอ๋อ
เออ ได้8ตันแล้วโลดว่านี่
ปลา
ผู้หนึ่งอยากได้4ตัน
ปลา
ข้อยบ่อยากได้หลายแม่นบ่ข้อยสิหาใช้ใหม่ วันนี้ให้หลายก็เอาหลายตั่วได้ล่ะ
อืม เพิ่นบ่ได้หักแม่นบ่
บ่
จ่ายเป็นเงินสดมาเลยแล้วยามนั้นจั่งไปไล่หนี้ทีหลัง
หักเอาแล้วเว้าเรื่องดอกเขาบอกหักเลย
อืม
เขาเจ้าหักแล้วเรียบร้อย
อ๋อป้าจะไปได้ตอนได้ส่วนต่างแล้วก็จะได้หาเงินใช้หนี้เพิ่นช่วงกลางปีเออยื้อไปอีกเนาะ
แม่น เดือนมิถุนา
ยื้ออีกฝันดีบ่บัดนี้อันนั้นเรื่องจริงเด้อน่ะเงิน <chuckles> เงินเข้า
ฝันดีอยู่
ธ. ก.ส.
ก็ฝันดีซุมื้อก็ยังว่าอยู่เอาเลยอั่นเลขตัวยายบอกนั่นน่ะเล่นเล่นเลยมันเข้าบ่เข้าเลขอันนั้นเขาเจ้าก็เข้าคักเลขพ่อใหญ่อั่นบอกบ้านย่าหวานบอกก็บอกตัวนี้เดะแต่ว่าสามตัวนั้นเพิ่นสิบอกสามแม่นบ่ข้อยก็บ่มัก
บ้านน้าหวานนี่เพิ่นเอาเลขหยังมาป้าหอมถูกมาจักงวดแล้ว
ย่าหวานว่าจักเอาเลขอิหยังมาแต่ว่าเพิ่นว่าแปะซุงวดถูกกันน่ะ
ถูกแทบทุกงวด
เฮาข้อยยังบ่จักเพิ่นเจ้าคือบ่ถามเพิ่น
บ่ได้เว้าเลย
เจ้าไปหาเพิ่นบ่
ไปเพิ่นเขาบ่เว้าเพิ่นเว้าแต่เรื่องเลขเพิ่น
ติ อ๋อ
เพิ่นให้ตัวใดมาเลขน้าหวานอันนี้เลขน้องสาวให้ตัวใดมา
สาม สามสองห้าก็ตัวเก่านั่นล่ะแต่ว่ามันข้างหน้ามันสิเป็นสาม
325 เลขน้องสาว
อืมอยู่ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
325 แล้วเลขป้าหอมเด็กโค้งสุดท้าย
อืม 125คือเก่าเลย
แน่
บ่เปลี่ยนเลยเดะ
ไม่เปลี่ยนแปลง
อืม มัน
เสี่ยงเบิ่งแล้วซื้อไว้แล้วบ่
ซื้อเลย บอก FC ซื้อเลยตัวนี้แหละ
ซื้อไว้แล้วฝันว่าคนเอาเงินมาให้หลายบ่
อืม
ตื่นเช้ามาเงินธกส
ฝันว่าผู้บ่าวมามักเออผู้บ่าวมามักพุ่นล่ะบ่าวพระเอกหนังมามักทั้งกอดทั้งดมข้อยยังว่าโอ๊ยฝันดีแท้
แม่
ฝันดีตลอดอยู่เดะแต่ฝันได้เลขมานี่
ตัดพี่น้องเน้นตัด12
อืม มิ่นไปรับโทรศัพท์นั่น
15 25
ตัวเดียวนั่นล่ะเม็ดเดียวนั่นล่ะ
32 35ตัวที่เน้นคือ25บ่
แม่น
เลขน้องสาวเพิ่นก็ หลักร้อยคนละโตแต่ว่าตัวท้ายตัวเดียวกัน
อืม
ฝันฮอดคนมามักฝันฮอดพระเอกหนังมา
อืม
มัก
มามักมากอดมาดมอยู่นี่แหละ
เอาแล้วป้าหอมอายุเท่าใด
เอาก็61น่ะ
คือสิคือแม่ค่ำแต่แม่ค่ำ
ก็อายุ61น่ะแต่ว่า
มื้อนั้นผู้ใดก็ถามว่าอัน ป้าหอมฝัน
มามักแต่ว่าข้อยบ่ได้ตีใส่เลขอายุข้อยเดะเพราะว่ามันบ่ฝันคือเก่าแม่นบ่ข้อยก็มักแต่ว่าข้อยได้เลขนี่ล่ะนาง
ก็ได้ว่าเลขเข้าแล้ว
อืม
คันฝันว่าคันเลขเข้าแล้วยามใดนี่สิฝันว่าคนมามักมันบ่ฤทธิป้าหอม
แม่นข้อยอีกบัดนี้ก็บ่ต้องอั่น ซื้อนั่นน่ะซื้อตัวหลังมันเลยมันบ่มีปีนท้องดอกเลขน่ะ525นั่นอยากกลับก็กลับแต่ว่ามันนั่งเน้นไปเลย25นั่นน่ะ โอ้2มาแน่ๆเลยหนึ่งวันนี้
ป้าหอมว่าเน้นหางเดียวคือ25
อืม
ฝันว่ามีคนมามักมาชอบ ทั้งมากอดทั้งพระเอกหนัง
อืมอายุก็บ่ต้องเอา
เพิ่นว่าบ่ให้เอาอายุเพิ่น61ปีพี่น้อง FC จะเขียนเอาเองนะนนทิยาบ่เขียนลง
อืม
ป้าหอมว่าอย่าเขียนหลายโตให้เอาหางเดียวคือ25หลักร้อยนี่บ่มั่นใจมั่นใจ2โตมันบ่ป้า เรามั่นใจ2โตหลักร้อยนี่ พี่น้อง FC โหลดเอาเด้อ
เอาตัวเดียวนั่นล่ะเน้นๆไปโลด
52มันออกหลายงวดแล้วเนาะเหลือแต่ 25
แม่นออก 25
52ออก2งวดเหลือ25
อันนี้25มันทันออกเด้
ซื้อสลากไว้ไปคือซื้อเอกชน
ข้อยไปซื้อ มื้อนั้นมันบ่มี
จ้า
ข้อยไปซื้อธกสนั่นมันมีแต่ตัวกลับข้อยบ่เอาข้อยสิเอาตัวเน้นๆเพราะว่า125มันบ่เพิ่นบ่มีเพิ่นเอาตัวกลับให้ข้อยข้อยก็บ่เอา
เอาตัวเน้นๆ
ตัวกลับมันเท่าใด152ข้อยบ่เอาเออข้อยบ่เอา
152
เมื่อวานนี่ข้อยไปซื้อธกสมันบ่มีข้อยเลย
จ้า
สั่งเอาอยู่นี่แหละสั่งนำยายด่างนี่น่ะมันมีบ่บุ
จ้า
ซื้อลอตเตอรี่
แต่ว่าป้ามั่นใจ 25
แม่นเอกชนก็บ่ทันซื้อ
เอกชนชอบซื้อมือเลขออกบ่ป้า
แม่น
ไปตัดอ้อยไสมามื้อนี้
บ่ได้ไปพักผ่อน
โอ้มื้อนี้พักผ่อน คันมันมาก็เห็นตัวนี้เนาะ
เอาพักผ่อนนี่มื้อนี้บ่ได้ไปไส
อ๋อบ่ได้ไปไส
ขี้คร้านมันเมื่อยเมื่อยเด้ตัดคักๆก็ได้
จ้า
ไปซุมื้อเนาะแม่เนาะ
นี่ก็ยังว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิถูกเลขสามตัวจั่งว่า แต่ว่าฝันคักคักเดะฝันเขาคุมเอาปลานี่เป็นตาเอาคักอยู่เดะ เลขตัวนี้ล่ะ
ที่เพิ่นขายให้โลละ125
ข้อยเคยฝันดู๋จั่งซี้เห็นบ่เขามาขายสากขายเสื่อจั่งซี้ ข้อยเอามันก็ถูกแหม
มันก็ออกราคาขายของ
เออมันออกราคาตรงๆเลยเดะ
เด็กน้อยคือพากันเล่นฟืนเล่นไฟ
อืม
เออคือเล่นไฟเนาะบัดนี้เขาสิเผาหยัง
เผาปลา
เว้าเลขแล้วลูกไผ่เพิ่นก็ส่ายเข้าเด้อพี่น้องเลขเข้าแล้วเด้นี่เพิ่นเอาเข้าไปเทแล้ว <laughs> ป้าหอมว่าเว้าไปไสเพิ่นก็ว่าเพิ่น
<laughs> เอาไปไสข้อยก็มักอยู่นี่ล่ะ
คลิปแรกคือเพิ่นฝันว่าเขาเจ้ามาขายปลาให้โลละ125บาท
อืม
เฮาปล่อยไปแล้ว แล้วเพิ่นก็เอาเลขตัวนี้มาเสี่ยง เพิ่นก็ฝันว่ามีคนมามักมากอดมาหอมเพิ่นเพิ่นว่าเลขมันเข้าแล้วป้าหอมว่าเว้าไปไสก็มั่นใจแค่ 25 พี่น้อง
อืม มองไสก็มักคือเก่าหั้นล่ะ
52มันออก2งวดแล้วเพิ่นว่าเหลือ25นะคะ
อืม
เพิ่นบ่เน้นโตกลับเพิ่นเน้นโตตรงนะคะ FC จะกลับก็กลับเองป้าหอมเน้น2ตัวนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เพิ่นพักผ่อนป้าหอมบ่ค่อยอยู่บ้านเนาะค่ะเพิ่นจะไปรับจ้าง ตัดอ้อยเสียหญ้ามันเสียหญ้าอ้อยเลาเป็นคนขยัน
หาเฮ็ดซุแนวล่ะเอาทุกอย่างแหละเงิน
ตื่นเช้ามาก็ต้มข้าวโพดขายบ่ป้า
หลานก็เว้าเสียงดังดัง
หลานน้อยก็เสียงดังเด้อน้องดนน่ะ
น้องดนก็เสียงดัง
อย่าเสียงดัง
อ้าวขอบคุณป้าหอมหลายๆที่แบ่งปันให้ FC โชคดีนำเด้อ
เออ
ตัวใดเลขออกตัวใดอาจารย์
58
บอกตัวเก่าอีกแล้ว
เอาแต่ 58มันออกบ่
ออกลาวแล้ว58
มันเซาออกแล้ว
5 85 84 ออกลาวเบิดแล้ว
บอกตัวใหม่บ่เป็น
หน้าหวานคือผู้หญิงอะเนาะเด็กน้อยแหม
พอแล้วลูกบ่นั่น
ผู้ชายได้ที่ว่าหน้าหวานหวาน
58ก็ได้
ไป58ก็ได้ไปเล่นพุ่นไปเล่นหมอของบักหลา
อย่าเสียงดัง
มันบ่ค่อยฝันแล้วเดี๋ยวนี้
รุ่นเดียวกันบ่เนี่ยสองคนน่ะ
แม่น
เขาฝันแล้ว
อันนี้มักไฟคักเด้อเล่นนางอันนี่
ฝันบ่นาย
หือ
เขาฝันได้แล้ว
เซาฝันเลขแล้ว
แล้วมันฝันบ่ได้
พอฝันเลขแล้ว
มันฝันบ่ได้ ฝันบ่ได้จักเที่ยแท้
ถ้าเห็นนนทิยามานี่เพิ่นสิเอิ้นป้าหอมแม่หอมแม่หอม มาเว้าเลขให้เพิ่นก่อน เพิ่นบ่บอก
มาบอกเลขให้เพิ่นก่อน
เพิ่นบ่บอกเว้าคลิปเด้เพิ่นสิเอิ้นย่าหอมมาเว้าเลขมาเว้าคลิปให้ FC
มันรู้จักเนาะว่าแต่เห็นหน้ารู้จัก
มาบอกเลขเพิ่นก่อน
สิไปไสก็บ่ต้องไปมาบอกเลขเพิ่นก่อนจั่งไปเพิ่นสิบอกย่าเพิ่นนะคะน้องดน
โพดโพดแล้ว อืม
มันสิล่มใส่เด้อน่ะ
อ้าวให้ FC โชคดีกับแนวทางของป้าหอมนะคะ